นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมติดตามการรับลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือสำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัย รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมประชุมเชิงบูรณาการหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครั้งที่ 9/2568 นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานการประชุมหารือการจัดทำโครงการก่อสร้างถนนเพชรกูด นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานการประชุมประชาคมเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากสถานการณ์อุทกภัย วันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ที่อาคารศูนย์ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตอง นางลลิตามณีศรีนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองพร้อมด้วยนายประสานประทีปณถลางรองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตองและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมรับลงทะเบียนขอความช่วยเหลือสำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2568 ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองป่าตอง โดยการดำเนินงานครั้งนี้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 โดยเทศบาลเมืองป่าตองได้ให้คำแนะนำประชาชนพร้อมรวบรวมข้อมูลความเสียหายเพื่อให้สามารถดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างเป็นระบบรวดเร็วและทั่วถึง วันอังคารที่ 11 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองกะทู้ นายสนกรกี่สิ้นรองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมประชุมเชิงบูรณาการหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเขต 1 เขต 2 เขต 3 อำเภอกะทู้ปลัดอำเภอกะทู้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการบริหารงานอำเภอกะทู้กบอ.กะทู้ครั้งที่ 9/2568 2568 โดยมีนายอัครพลสุทธิรักษ์จิตสุภาพ นายอำเภอกระทู้เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง สำหรับการประชุมในครั้งนี้ มีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญคือ การจัดสถานที่ลงนามแสดงความไว้อาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความไว้อาลัย ถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงของอำเภอกระทู้ และหน่วยงานราชการในพื้นที่ และเรื่องการรวบรวมข้อมูลครัวเรือนที่ขอรับความช่วยเหลือ สืบเนื่องจากได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยในช่วงฤดูฝน ปี 2568 ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองป่าตองและพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลา เพื่อเร่งการช่วยเหลือให้เร็วที่สุด วันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมโรงแรมภูเก็ตเกรสแลนด์รีสอร์ทแอนด์สปา นางลลิตามณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงต่อเด็ก สตรี และบุคคลในครอบครัว ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง และคณะวิทยากรเข้าร่วมพิธีเปิดและร่วมโครงการ โดยก่อนเริ่มพิธีเปิด นางลลิตามณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ได้กล่าวนำถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมนำคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง และผู้เข้าร่วมโครงการ ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 93 วินาที เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ สำหรับโครงการดังกล่าว จัดโดยกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ และส่งต่อผู้ถูกกระทำได้อย่างถูกต้องและทันเวลา รวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชน มีจิตสาธารณะ และมีส่วนร่วมในการสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังปัญหาความรุนแรงในชุมชนอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ต เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้
เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดไปหลายคนเนี่ยอย่างน้อยเรามีเพื่อนนะคะก็นะคะก็เป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย นั้นมีสตินะคะในส่วนตรงนี้
วันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องประชุมพระบารมีชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง นางลลิตามณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุมหารือ การจัดทำโครงการก่อสร้างถนนเพชรกูด โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตองนายสรนันท์ ระณนันท์ ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้ภูเก็ต นายมนิตเอกสุวรรณ ปฏิรูปที่ดินจังหวัดภูเก็ต และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยการประชุมในครั้งนี้ เป็นการร่วมกันหารือขอความคิดเห็น จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการเข้าใช้พื้นที่ป่าไม้และพื้นที่สปก.เพื่อจัดทำโครงการก่อสร้างถนนเพชรกูด ซึ่งหากโครงการดังกล่าวแล้วเสร็จจะสามารถบรรเทาความเดือดร้อน และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ใช้เส้นทาง ตลอดจนลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายแก่ผู้ใช้เส้นทางได้ วันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิ์กรณี ชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง นางลลิตามณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุมประชาคมเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยจากสถานการณ์อุทกภัย ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ปลัดอำเภอกระทู้ คณะกรรมการชุมชนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้ เพื่อพิจารณารายชื่อครัวเรือนผู้ประสบภัยจากสถานการณ์อุทกภัยในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งได้ลงทะเบียนเอาไว้กับเทศบาลเมืองป่าตองจำนวน 60 ครัวเรือน โดยที่ประชุมมีมติให้ความเห็นชอบรายชื่อทั้งหมด และจะนำข้อมูลเข้าสู่การประชุมพิจารณาการให้ความช่วยเหลือ ในระดับอำเภอและระดับจังหวัดต่อไป